สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับป้าป้าและช่อง Papayahh กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาอยู่กับคืนหลอนซ่อนทางเส้นทางใหม่เขาพรึงของเรา อีกแล้ว อี พี ที่สองแล้วนะจ๊ะ วันนี้มาดูกันซิว่าป้าป้าจะพบจะเจอกับตัวอะไรบ้างเนาะ อืม ครั้งที่แล้วอะป้าป้ารู้แล้วว่าป้าป้า อืม พลาดตรงไหนไปที่ ที่เราที่เราแบบว่า ไปเข้าทางทางศาลโดยที่เราก็เดาๆเอามั่วๆไป ดันโป๊ะจริงๆก็คือว่าตรงนี้เลยค่ะ นี่ภาพของ ผู้ชายสุดหล่อของป้าป้าเนี่ย มันกลับด้านกันเห็นปะอ่าโอเค อันนี้เราเคลียร์แล้วนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ป้าป้าจะไปเจอกับตัวอะไรเนาะ เมื่อกี้ป้าป้าได้ลองเปิดฟังรายการคืนพุธมุดผ้าห่มของของคุณต้นกล้าแล้วนะคะ ในในเนี่ยมันเป็นเวอร์ชั่นพิเศษนะคะทุกคนก็คือเขาจะเล่าเรื่อง เกี่ยวกับอุโมงค์ผีสิงประมาณนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ป้าป้าอยากรู้มันคืออะไรครั้งที่แล้วไม่ค่อยได้ดูเลย อันเนี้ยทำไมเขาถึงทำเขาทำทางเหรอหรือว่าอะไรวะ ใช้ทางเบี่ยงเนี่ยเฮ้ยทุกคนมันเป็นเหมือนอุบัติเหตุดูดิ เหมือนรถรถบรรทุกพลิกคว่ำอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไง เออเป็นรถบรรทุกจริงๆด้วยแฮะ ไปแล้วเขาก็เล่าเรื่องเหมือนอุโมงค์เออต้นกล้าน่ะน่ากลัวมากเลยนะ ก็เลยไม่กล้าเปิดฟังอีกเลยอ้าเดี๋ยวแหกโค้งค่อยๆจ้ะอันนี้เราอยู่ที่เที่ยงคืนอยู่เลยนะ <laughs> test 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 โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตีหนึ่งเลยนะคะทุกคน
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
นี่เรามาฟังนี่ไงที่ต้นกล้าเล่าให้ฟังนะคะ
และผมต้นกล้าครับผม วันนี้นะครับเรามาคุยกันในอีเวนต์พิเศษนะฮะก็คือ
เอ่อ เป็นการเปิด
ปกติแล้วเนี่ย
สตรีมมิ่ง
เราออกอากาศทาง
ไปด้วยขับรถไปด้วยอุ้ยไม่เอาดีกว่านี่มัน
สตรีมมิ่ง แต่วันนี้
เออ ลืมไปอันนี้มันตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งเราไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้างเนาะดังนั้นอ่าไม่พร้อมจะฟังใดๆไปด้วยอะไรอ่ะควันแปลกๆแฮะ เดี๋ยวนะมองซ้ายมองขวาก่อน มีอะไรแปลกๆโผล่มาไหมเนี่ยนี่มันตีหนึ่ง ลืมไปได้ยังไง โอ้ยอันนี้ก็เหว มีใครเห็นอะไรพิสดารผิดปกติหรือยังเอ่ย ป้ายังไม่เห็นนะทุกคน มีใครมารอเนาะศาลาศาลาทำใจมีอะไรเปล่า ศาลา ศาลาก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน ไปต่อ ศาลาแรกเขาต้องปิดไฟนะคะแล้วศาลาที่สองต้องเปิดไฟเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวนะ ทำไมตาเรามันลอกแลกแบบว่าเหมือนจะเจออะไรแปลกๆตลอดเวลาอันนี้คือศาลาที่สองค่ะโอเค โอ้โห ยาวมากๆเลยตอนนี้ป้าป้ายังไม่เจอสิ่งผิดปกติใดๆนะคะ มีไหม มันเป็น อืม จะมองยังไงได้โดยที่ไม่ตก ขอบหว่า เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ ตีหนึ่ง เอาไงดี ลุ้นไหม เรามาลุ้นกันเถอะว่า เราจะกลับไปที่เที่ยงคืนหรือไม่ เออ แว่นยังอยู่ พระยังอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเราเลี้ยวไปที่ศาลเจ้าก่อน เออ เพราะมันไม่เจออะไรอ่ะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเราจะกลับมาที่เที่ยงคืนหรือไม่ เฮ้ย ตีสอง เมื่อกี้เรามีความผิดปกติใดๆ แต่เรา แต่เราไม่รู้มันคืออะไรวะ อุ้ย อีกแล้วเหรอ มันเป็นสิ่งปกติที่ ที่ไม่ปกติอะ
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้ง
อ่ะ ฟังเพลง ฟังเพลง อ่ะ ทุกอย่างเช็คแล้วไปต่อ แว่นหาย ทุกคน ป้าป้าเจอแล้วนี่ แว่นหาย เห็นแว่นไหม แว่นออฟตัสที่น่ารักของเราหายไปได้ยังไง แว่นหาย โอ้โห เบามากฮะ เบามากๆ อ่ะ สบายใจได้แล้ว ตอนนี้แว่นหาย น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วมั้งนะ ตอนนี้เริ่มจะจำทางได้แล้วนะคะ ก็เลย เอ่อ พอเรารู้ว่ามีสิ่งผิดปกติแล้วก็ไอ้นี่ เออ ชนตรงนี้อีกแล้ว ทำไมวะ <laughs> ซิ่งเกินไปเหรอเราอะ เออเนาะ ไม่มีใครเข้ามาแบบว่า แล้วก็มาเลี้ยวฟึบอย่างเราหรอก อ่ะ โอเค เรารีบๆไปที่ศาลเจ้าพ่อม้าลายกันเถอะ เพราะว่าแว่นหาย อ่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ตีสามนะคะทุกคน ต้องเช็คให้ดีๆ ข้างทงข้างทาง หลังรถมีอะไรไหม โอเค ตอนนี้ยัง ยัง ยังไม่พบกับอะไรนะ มา เรามาดูกันที่ป้ายสี ป้ายสลับกัน เห็นไหม เห็นไหม นี่นี่ป้าป้าเจอแล้ว อีช่อง อีเนี่ย เนี่ย เนี่ย ช่างแป้งอะไรเนี่ย โรงแรมเนี่ยเขาต้องอยู่อันที่สาม แล้วก็เหนื่อยไหม อันเนี้ยเขาต้องอยู่อันที่สอง โอเค เจอแล้วทุกคน โอ้โห ยังเจอเบาๆอยู่นะคะ โคตรจะกรุณาเราเลยอะ เอาล่ะ ตีสี่เขาคงไม่ปล่อยให้เราอยู่สุขสบายนานนักหรอกนะ ถูกปะ เออ เขาไม่น่าจะให้เราอยู่ชิวๆหรอก เพราะว่ามันอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วอะ เนาะ ดังนั้นเราจะเจอกับอะไร เราต้องเตรียม เตรียมไว้ เตรียมใจ มีใครมายืนอยู่บน เอ่อ ภูคงภูเขาไหมเนี่ย เรา เราต้องคิดว่าเราต้องเจอแหละ เนาะ มันไม่น่าจะชิลได้นานหรอกนะทุกคน เออ แต่ขับมาก็ยังไม่เจออะไรเลยแฮะ หรือว่าเจอแล้วเราไม่รู้วะ ป้ายปกติดีนะคะ ศาลาล่ะศาลาเช็คศาลากัน ชวิง ไม่มีฮะ ไม่มีอะไรแฮะ เอ๊ะมันเริ่มจะผิดปกติแล้วนะเนี่ยตรงมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย หรือว่าจะไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย ตรงนี้เราค่อยเลี้ยวเออวิรอบนี้ไม่ชนแฮะ ศาลาอันนี้มีอะไรปะเนี่ยไม่มี มันแปลกๆอ่ะมันไม่มีอะไรอ่ะ มีใครมายั่งมันยั่งมันยั่งมันยืนโอ้ยพูดไม่ถูกแล้ว เนี่ยอุโมงค์นี้แหละไม่ชอบเลยว่ะ ไม่ชอบอ่ะ กลัว แต่เราก็ต้องพยายาม ทำใจครับทุกคน ถ้ามันไม่มีอะไรก็ไม่มีถ้ามันมีก็คือมีอ่ะนะ มีอะไรตามมาข้างหลังไหมเอ้าก็นี่แหละนี่แหละนี่แหละ มันไม่มีก็ปล่อยให้มันมีนี่แหละเด้อ ไม่ใช่จะมีรถไฟโผล่มาซะเด้อ ค่อยๆเลี้ยว โอเค เลี้ยวได้แล้ว ก็ยังชนอยู่ดี จะมีรถไฟโผล่มาปะเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่จะมีรถไฟโผล่มาซะเด้อ โอ้ยเสียวนะนี่ ถ้าโผล่มาเราทำยังไงวะ แต่ถ้าโผล่เขาต้องโผล่มาแล้วล่ะเนาะเขาเขาไม่ไม่มาโผล่กลางทางหรอกเนาะ เฮ้ยออกปากทางมาแล้วโอเคสบายใจเอาทีนี้เราต้องมานั่งคิดแล้วแหละว่าเราเรา เอ่อพลาดอะไรไปหรือเปล่านะคะ อ่ะป้าป้าว่าเรามาลุ้นกันดีกว่าป้าป้าว่ามันไม่มีอะไรอะสิ่งผิดปกติอะไรใดๆเลยอะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะเราจะไปที่ทางออกปกตินะจะไม่ไปที่เจ้าพ่อนะ เออถ้าถ้ามันต้องกลับไปเที่ยงคืนก็ ช่างมัน เย้ ดูซิตีห้าเปล่า เฮ้ยตีห้าไม่มีอะไรจริงๆด้วยเมื่อกี้นี่หลอนไปเองนะคะ โอเคเรามาดูตีห้าเขาน่าจะไม่ปล่อยให้เราสบายใจจริงๆแล้วแหละ นะ เนาะ อ่ะเพลงมาอะไรมา อ่ะมาเราเปิดไฟขับรถไปเอ้ยมีอะไรปะเนี่ยแว่นยังอยู่พระยังอยู่เนาะ โอเคไป มาดูซิว่าตีห้าเราจะเจอกับอะไร ป้ายอุตรดิตถ์โอเค อ่ะ ถอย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 อย่าชนเขาอย่าชนเขาอย่าชนเขาเด็ดขาด อย่าชนเขาทำไมเขานิ่งจังวะอ๋อเขากำลังเคลื่อนตัวอยู่เขากำลังเคลื่อนตัวอยู่ โอ้ยเกือบชนไป เราจะผ่านงูไปได้ยังไงก่อน ครั้งที่แล้วเราไม่ผ่านน่ะ พยายาม ไม่ให้รถมันไหลไปชนเขาอะพอดีนะวันนี้ไม่ชนน่ะ ไม่ใช่ครั้งที่แล้วเขาโกรธป้าป้าตรงที่ป้าป้าไปชนเขาเต็มๆหรือไงเขา เนาะ ไม่ดูขอดูดูขอดูหน่อยดิ เขาเลี้ยวไปทางนู้นน่ะ เหมือนเหมือนเหมือนตัวเขาอะเลี้ยวด้วยนะ เออ เห็นตัวเขาอะเหมือนเหมือนเลี้ยว ก็เลี้ยวไปถ้ำมันแหละไปรอเราอยู่หน้าถ้ำก็รู้อยู่ แต่ว่าเราจะรอดงูไปได้ยังไงก่อน เอ่อคิดหนักเหมือนกันแฮะ โอ้โห แล้วก็เคลื่อนตัวช้าสุดๆ สุดๆเลย เจออะไรไม่เจอ เจองูเลย ใหญ่เบิ่มๆเลย ดูดิ อีตรงหางสุดท้ายเขาอะ มัน มัน มันก็ใหญ่เนาะ เนาะทุกคนเนาะ โอ้โห ดูดิ ทำไมมันเริ่มแบบ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปข้างหน้า อย่าไปข้างหน้า อย่าไปชนเขาให้เขาเคลื่อนไปก่อน ให้เขาไปก่อน ให้เขาไปก่อน ถอย ถอยมาสักนิดนึง ถอยมาสักนิดนึง เราเจอกับเจ้าแม่นาคีเขาให้แล้วค่ะทุกคน นู่นนู่นเขาไปทางนู้นนู่นเขาเลี้ยวไปทางนู้น เออ มันเลี้ยวไปทางนู้นแล้วมันไปอยู่ตรงถ้ำได้ไงวะ อยู่ตรงอุโมงค์ได้ไงวะ ไม่เข้าใจเลยอ่ะ ใกล้ละ ใกล้ถึงสุดท้ายแล้ว ตีห้าเราก็เจอกับงู เขาบอกว่าเจองูเลื้อยข้ามถนนเนี่ย ถ้าเราไม่เหยียบไม่ชนเขาก็ถือว่าเราโชคดีนะ เราจะได้โชค ดังนั้นมันน่าจะได้โชคก้อนใหญ่ๆเลย ขี้งูนั่นเอง ไปยัง ไปแล้วเนาะ โอเค ไปเจอ เดี๋ยวพี่ก็ไปเจอกับหนูตรงนู้นอยู่ดีแหละ หนูรู้อยู่ ในอุโมงค์อ่ะ ใช่ป่ะ เราต้องค่อยๆขับไปนะ เพราะว่าเราต้องเจอเขาที่หน้าอุโมงค์แน่ๆเลยอ่ะ ไม่ได้ชน เออ หนูไม่ได้ชนพี่นะ ดูดิ โอ้โห ใหญ่เบิ้ม เราพร้อมเลยไหม พร้อมเลยไหม ดูดิ ดูดิ โอ้โห สีสัน โอ้โห ดูหน้าเขาดิ เขาหลับอยู่ป่ะน่ะ เออ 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 ก็จะไปไง เออ ก็จะไปไง ไม่ให้ไปอีก เออ ก็ไม่ให้ไป ก็จะไปอ่ะ ไป เขาทำอยู่ เออ เขาทำ ยากอยู่นะ ยากอยู่นะ โอ้โห เอาหัว โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เราห้ามชน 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 นางน่าจะตามมาปะ ขับไปเรื่อยๆ น่าจะรอด เหมือนมา เหมือนมา แต่ห้ามชนนะ ครั้งที่แล้วเราชน เราต้องห้ามชน เราต้องห้ามชนเราต้องห้ามชน เออใกล้แล้วใกล้แล้วปากถ้ำแล้ว โอเคโอเคทุกคนเรารอดจากงูมาได้เย้โอ้โห โอ้ในที่สุด เราก็หนีรอดจากงูมาได้ ว้าวโหเจองูยักษ์ ยักษ์มากอะงูใหญ่มากแล้วหน้าตาก็น่ากลัวสีส้มเชียว สีก็สวยด้วยหน้าตาก็น่าเกรงขามโอเคเราผ่านพ้นตีห้าแล้วตอนนี้จะเป็นเวลาหกโมงเช้าแล้วค่ะทุกคน เป็นชั่วโมงสุดท้ายที่เราจะต้องมาลุ้นว่าเราจะเจอสิ่งประหลาดอะไรแล้วเราจะผ่านพ้นไปได้ไหมนะเมื่อกี้เราผ่านเจ้างูยักษ์มาได้แล้วค่ะทุกคนแต่ยังมีสิ่งผิดปกติมากมายที่เรายังไม่เคยเจอนะ เขาอัปเกรดมาเยอะเลยแหละอัปเดตมาเยอะเลยแหละดังนั้น เฮ้ย นี่ไงล่ะเราเจอแล้ว สิ่งคุ้นเคย สิ่งคุ้นเคยคือดูดิ กระสือกลางวันมันเป็นยิงอีกแล้วครับอันนี้ครั้งที่แล้วเราไม่ได้สังเกตนะป้าป้าน่ะไม่ได้สังเกตว่ามันมีไอ้ตัวเนี้ยมันล่องลอยอยู่ข้างๆด้วยอ่ะ เออแต่เราก็เคยผ่านเขามาได้แล้วเนาะดังนั้นเราจะผ่านไม่ได้ก็กระไรอยู่นะ เออ จะไปยากอีตรงในอุโมงค์อะล่ะ มันมาแล้วปังเออชนจนรถบินเลยถ้าเป็นหัวล้อล่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอย่ามาชนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ถ้ำนะจ๊ะทุกคน ทุกคนอะไรล่ะตกลงกระสือมันมีกี่ตัววะเนี่ย เมื่อกี้ก็กระสือนะทุกคนเมื่อกี้เห็นแตะหัวกระไส้ลอย เยอะแยะมากมายทำไมกระสือมันเยอะจังวะ ดงกระสือหรือไงเนี่ย นี่อีก เฮ้ยดงกระสือชัดๆเลยเนี่ย เอาละเราจะเตรียมพร้อมไปเจอเขา ในถ้ำในอุโมงค์ ซึ่งเราเคยผ่านเขามาได้เลยอ้ายมึงเอาเล่นกูตรงนี้เลยเหรอ มึงเล่นกูตรงนี้เลยเหรอโอ้โห กระสือก็ไม่ใช่ง่ายนะทุกคนนะ เราต้องถอยอะเอาไงดี เราต้องเข้าไปแล้วก็ล่อเขาออกมาเหรอ ใช่ไหมหรือว่าเราซูนไปเลยวะ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ถอยถอยถอย นี่ เอ้ามีอยู่ตัวข้างหลังว่ะเอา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 มันมีอยู่ข้างหลังเด้นี่ มันมีไอ้ข้างหลังมันก็ตามตามเราอ่ะ อีข้างหน้าก็มีเอาไงดีวะเนี่ย เอ ไงดีเนี่ย เออ เรามีทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอ เราไม่กลัวเนาะ เราต้องไม่กลัวสิ เอา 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 รถจะคว่ำ เราไม่กลัว เฮ้ย ทำไมไอตัวข้างหลังมันตำเราขนาดนั้นวะ เรา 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 ไอ้นี่ เราต้องชนมันเหรอ แล้วมันก็ดันเราไปว่ะ อ่ะ ออกไปข้างนอกก็ได้มา ไม่กลัวหรอก ออกไปข้างนอกอ่ะ ออกมา ล่อมันออกมา ล่อออกมา ออกมาเซ่ ออกมาเซ่ ออกมาเร็ว ออกมา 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 ไอตัวข้างหลังมีปะเนี่ย เอ้า ชนรถอีก เฮ้ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไอตัวข้างหลังด้วยเหรอ มันมีสองตัวเหรอ ตกลงกระสือมีกี่ตัววะเนี่ย ออกมา ล่อมันออกมาก่อน เฮ้ย เราถึงปากถ้ำแล้ว ล่อมันออกมาก่อนเร็ว มา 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 เออ ต้องให้กระสือมันออกมานอกถ้ำก่อน นอกอุโมงค์ก่อนนะคะทุกคน หรือเปล่าวะ ออกมาปะเนี่ย หรือว่ามันแค่ส่งกระแสจิตไอ้นี่มาเฉยๆ มันส่งกระแสจิตไอ้นี่มาเฉยๆปะเนี่ย เราต้องล่อมันออกมาด้วยดิ ออกมาดิ หัวเราะอยู่นั่นแหละ เออ อ่ะ นี่ มันจะดันรถเราออกมา ดูหน้ามันดิ <laughs> หน้าคุ้นๆวะเนี่ย มันหมาจิ้งจอก มาออกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กรีดด้วย ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้ปากถ้ำแล้ว โอเค อ่ะดันมา ดันมา ดันมาแล้วเราจะถึงปากถ้ำแล้ว เออ ดันมา เออ ดันมาอีก ดันมาอีก เออ เอาพุงดันมา โอเค ไป หรือนี่จะเป็นเช้าของพวกเรา เออ เช้าที่สดใส เช้าแรกของพวกเรา ของเราของป้าป้านี่แหละ ว้าว เรารอดจากกระสือมาได้อีกแล้วทุกคน ดังนั้นเราจะไม่ชนอะไรอีกแล้ว เราต้องไม่ชนอะไร ขอฟังเพลงหน่อยนะ เจ็ดโมงเช้าแรกเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านคุณกำลังอยู่กับผมแก๊ปธนเวศในช่วงเช้าแบบนี้กับรายการแอบบอกออกแบบนะครับ
ไหนดูสิ ว้าว ว้าวตอนเช้าฟังคุณแก๊ปธนาเวศว่ะ
รายการที่จะพาคุณไปรู้จักกับงานออกแบบทั่วทุกมุมโลกครับ
กลางคืนคืนพุธมุดผ้าห่ม
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในอุโมงค์ทางรถไฟที่เก่าแก่ที่สุด
อ่ะก็เล่าเรื่องอุโมงค์คือเดิมว่ะ เพลงดูที่ฟังเพลงหน่อย อ๋อ เพลงก็จะสดใสสดใสหน่อย เฮ้ย อุ้ยพอตอนเช้าดูดิ สวยเลยอะ เป็นถนนที่สวยมากจริงๆนะคะเนี่ย แล้วก็ อุ้ยแบบบรรยากาศดีกว่า กว่ากลางคืนเยอะเลยอะ ตอนนี้จะเป็นเช้าที่สดใส เช้าแรกของน้ำตาจะไหล โอเค ในที่สุดเราก็ผ่านพ้นคืนอันวิกฤตมากมายมาได้ รวมทั้งผ่านเจ้างูยักษ์มาได้ด้วยทุกคน แล้วก็ผ่านกระสือมาได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่รอบแรกก็ทุลักทุเลนะ รอบนี้ก็ ก็โอเคอยู่นะ เออ เฮ้ยอะ อย่างที่บอกไปนะ ว้าว อ๋อ สุดแค่ตรงนี้เหรอ โอ๊ย ไปไม่ถึงอุโมงค์เหรอ เลิศมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆเลยป้าป้า ในที่สุดก็ผ่านพ้นคืนวิกฤตมาได้นะคะ ต่อให้ยังไม่เจออะไรใหม่ๆ แต่เราก็ผ่านงูมาได้ โอเค สำหรับวันนี้ป้าป้าต้องลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน part หน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมรับดูรับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ป้าป้าต้องลาไปก่อนนะคะ บายเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง Papayahh ด้วยนะคะ บายเด้อ